ในปราสาทแห่งนี้ โอ้เจ้าหมู ยังทุบไม่ได้เลย โอ้ ดูสิ อืมโอ้ย ขาดแล้วเนี่ยเอ้ย Ender Pearl อืมออกไปโอ้โหไม่ได้ดี อันนี้เหรอ ปึ๊บอืมปึ๊บเออ ออกได้แล้ว อุดอุดมา นี่เจ้าหมู มาไปขุดขุดขุด มาเร็วโอ้โหน่ารักอุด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  อืมกลิ่นของคุณคิงเนี่ยหน่อยอยู่ตรงนี้นะ อย่าตามสิ ก็มาสิไอตัวร้าย จะไม่ได้เหรอ แกมันมาชวนเรา อืมคือว่าแบบ
วันนี้มันจะมีเอฟซีด้วย
อะไร มันจะมาอะไร เออ อ่อนจังเลย ทำไมอ่อนนะเอ้าเฮ้ยไม้ครับหายไปไหนอะ ฮึเดินตรงไหน มาสิ อย่าว่ามันอยู่ตรงนั้นมา
โอ้ มาพายุแบบโอ้
เก็บสิ แกท้าเหรอ ก็ใช่ไง
วันนี้เรามาเล่น เอ เอส อาร์ พายุกันนะคะ
โอ้ฉันต้องได้ครอบครองเจ้านี่เอ้ยไปเราเปลี่ยน โอ้นี่เหรอ ใช่แล้วตามมาเลย
เอาเฮ้ยคนฟังหัวแตก
อืมมาสิ มันเก็บง่าย ไม่ง่ายหรอกนะเจ้าหนูมันเรียกเจ้าหนูกันเลยเหรอ ใช่ แกมาทำเพื่อนเกือบตายเลยนะ มาสิก็มาสิมาหลบนะ มาสิ อืมคือแบบกำลังยืดเส้นยืดสายนะใช้ปีกใช่ไหม อืมมานี่เลย รู้สึกว่าทำไมดูคนแปลกหน้าแปลกๆอ่ะเอาไปเลยเฮ้ย ใส่ไปเถอะเออดูสิ ว้าวฉันได้ไม้เหมือนคุณเลย yes โย ดูสิ ย่า อืม อืม แล้วใจมันจะเป็นเจ้าเหมือนกับม่วงนะเอาไปเลยว้าว และม่วงเขาก็ไม่ช่วยเรา ก็มีเพื่อนช่วยแทน ไม่ใส่อ่ะ เอาไปเลยน่ารักพืชและฉันมีจุดตัวนั้นให้นะ <gasps> ยอมใส่แล้วโอ้โหอยากได้เลย เอ้ยดูสิ มันจับอ่ะได้แล้ว <laughs> มันไม่รู้สินะ เอาละอืมดูสิ ดูเอ้ยใครกินอะไรเนี่ย ฮะ ลงมาเอ้ย เฮ้ยยานะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่อะไรอ่ะ โอ้ยอร่อยเหมือนเดิมเลยสีแดงเนี่ย มาสิคุณอะอะไร มีอะไร วีรุส อะไรอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย คุณจะอันนี้ทำไมหาบีรูทอร่อยโอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไม่นะ โอ้โหใครใครระเบิดเนี่ย เฮ้ยวันนี้ชัดเขียว ดูสิเขียวไปเรียนล็อกพวกเราแล้วมันก็จะไปเอาดีแล้วก็ไปเสียบแล้วก็ของเรากันอ่ะ โอ้โหเรารักพวกนาย โอ้ยขอบคุณที่มาบอกความจริงเฮ้ยอะไรอ่ะ ก็ถึงเวลา ใส่เพลงสุดมัน Sound Effect มา ใส่และเตรียมพร้อมรับฟังมันให้ดีๆโอ้ยที่แท้มันคือไม้เหรอเนี่ย โอ้ยอะ อุด และตอนนี้แกได้กลายเป็น อย่าบอกนะว่าเราจะโดนขังกันอะ จริงด้วย โอ้โห ไปเราจะก็ต้องอะไรดี ก็ไปหนีสิ โอ้ยบ้าจะเอาเหรอจะขโมยเหรอโอ้ยมามาเอ้ยเฮ้ยเอาอาหารไปกินซะโอ้ย เดี๋ยวจริงก็มา มาไปลุกธนูไฟ เอ้า โยนแค่แกบินแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเหรอ อืมมา ไปเอ้ย เอ้ย มามามาหลบเอ้ยแกเหรอ โยนไปซะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเอาออกไม่ได้ เอ้ยไม่ได้ฉันไม่มีอาวุธอะไรแล้ว ดูสิ เอ้ยไม่ได้เอ้ยหยิบไม่ได้ไม่ทันแล้วมาเอ้ยเขียดโอ้ย มาเก็บหยิบไม่ได้ โยน เฮ้ยไม่นะอีแล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้ยของดูดกันหมดเลยเหรอเนี่ย มาสิโอ้ยอะไรอะ ของจากนะครับหายหมดเลยเป็นเจ้าหมูอูดอูดอูด มาเอ้ยไม่นะแกไปขังซะไม่ไม่ บ้าเอ้ยอ่าเขาบอกเราไป ดีแล้ว เออเฮ้ย เฮ้ยร่วมมือกันนะ มา ไม่นะเป็นหนึ่งนะโอ้โห เออฉันเนี่ยฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย มาครับไม่มีแล้ว ก็ไปเมลเหมือนเดิม ป่ะ ในคอส โอ้ยดูสิมันคือตัวอะไรเนี่ยอ๋อนี่เหรอ เฮ้ยอะไรมีตัวดักรถเอ้ยเอ้ย มาแล้ว แกจะทำไรออกไปฉันจะเอาโลอดีของแก ไม่นะ ไม่ฉันดิไว้ มีข้อความของคุณมา ไม่ต้องละ วู้เฮ้ยทำเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนะ ไป เออโอ้ยโอ้ยลอยได้ดิ ฮึม ไปเนเธอร์เลย มา อืม เข้า โอ้ยเอ้ย ดูดูสิจอดตรงนั้นเลยนะ น่ะมันมาขโมยของเราอะ เฮ้ยไปเลยเดี๋ยวที่ที่เราเคยมากันนี่เฮ้ยฉันลอยได้หยุดนะอย่าขโมยไม่แกเลยอย่าขโมยมา มาสิลบอ่ะเอ้ยไม่นะ โอ้ยหยุดเอามา แกไม่ทันแล้วหรอสิโอ๊ยไม่นะอยู่ข้างแดงแล้วโอ้โห ไม่นะดีนะที่ศพเนี่ย ไม่นะมันจะทำลาย โอ้โหของเราเนี่ยพลัง โอ้ยโคตรอลังการอ่ะ อืมโอ้ยโอ้ยไม่ได้เพื่อน สวัสดี นี่ครับเราจะมาดีมันก็ไม่ใช่หรอไม่ไม่นะอุ้ย โอ้ยไม่น่ามาเป็นกับคนพวกนายเลย ไปพลังแห่งมืด อย่า ฉันดูดลงไปดีทั้งหมดเลย มาแล้วคิดว่าฉันกากกันเหรอ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยอะไร เฮ้ยน้ำมันนี่อ่ะพอดี เอาของอาวุธดีไปนะโอ๊ยโอ๊ยไอ้ละมา มาสิเออ ไปลดล่างโอ๊ยอย่านะไป หยุดทำเป็นโล่เป็นยักษ์โอ๊ยเนี่ยโอ้ยมาทำโอ้โห โอ้โห เฮ้ยอยู่ไปอ่ะอยู่ โอ้ย ไม่นะท่าน มาพร้อมไปเตรียมลุย โอ้ไม่นะมันปาเต็มแน่จริงก็มาสิ โอ้โห มา หืมปกติมันไม่เคยมีแบบนี้โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยไป โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ ไม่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 โอ้ย มาสิมาสิ ไอ้ไอ้ มามา มา ไม่ ไม่นะท่าน ท่านช่วยผมด้วยดูสิผมกำลังติดเบสอน จดจ เอาเอาเลยจะลงเลยเหรอ ไม่ใช่กระโดดโอ้ย โอ้ย เอ้ย เข้าประตูมิติอะไรเข้าด้วย และว้ายช่วยด้วยแล้วก็มันจะโดนดูดไป ว้าไม่ ไม่ ส่วนน้ำฟ้าไม่ โอ้โอ้ โอ้ยเราต้องกลับไป อยู่ที่นี่นะ โอ้ย เฮ้ยนี่มันอ้าวเฮ้ยหยุดก่อนได้ เข้าไปเลย มาสิฉันเหล็กแกออกซินออกซิเดียน เอ้ยหยุดจะหยุดเจ้าสงครามนี้ โอ้ยอย่านะไม่กลับไปจะโดนดูดโอ้ ไม่โอ้ โอ้ เพลงจบแล้ว ฉันมาอยู่ที่ไหน ดีโอ โอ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  อี พี ต่อไปก็คือของสม ฉันอยู่ที่ไหนอะ เอ๊ะ มันคืออะไรกัน โปรดติดตามตอน ต่อไป
Thanks for watching, guys. So I want to invite you all to my Minecraft server, which we are now calling A B M C.
บ๊ายบายวัน นี้ฉันสม เองวัน นี้ฉันฟ้าด้วย
You can check it out at play dot alan becker dot net.
วันนี้อ ลันเมเกอร์
If you have Java Edition, come play with us.
เฮ้ยเรี ยกบ้านของเขียวดิ โอเคบาย
And I'll see you there.